ลองนึกภาพตามนะครับว่า จะเกิดอะไรขึ้นถ้าพื้นที่ที่ควรจะปลอดภัยที่สุดอย่างสถานทูต กลับต้องมาอยู่ท่ามกลางสมรภูมิรบ นี่คือเรื่องราวที่ท้าทายทั้งกฎของสงครามและหลักการทางการทูต ซึ่งเราจะมาเจาะลึกกันในครั้งนี้ครับ คือมันเป็นความจริงที่น่าเศร้านะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าในภาวะสงครามเนี่ย มันมีมีที่ไหนที่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์จริง ๆ ความรุนแรงและความไม่แน่นอนมันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา แต่คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วถ้าพื้นที่ที่ตามหลักสากลแล้วเนี่ยควรจะได้รับการคุ้มครองอย่างเข้มงวดที่สุด กลับโดนโจมตีล่ะครับ ผลกระทบของมันจะไปไกลแค่ไหน เดี๋ยวเรามาหาคำตอบไปพร้อม ๆ กัน เอาละครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องย้อนไปดูภาพใหญ่กันก่อน เพื่อให้เข้าใจว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง สถานการณ์ในกรุงเคียฟณเวลานั้นต้องบอกว่าตึงเครียดมากๆครับ ในช่วงสัปดาห์ก่อนเกิดเหตุ รัสเซียได้ยกระดับการโจมตีทางอากาศใส่กรุงเคียฟอย่างต่อเนื่องเลยครับ จะเห็นจากไทม์ไลน์นี้เลยว่า จากแค่โดรนประปรายในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน มันก็ค่อยๆ หนักขึ้นเรื่อยๆ จนถึงวันที่ สิบสี่ ที่มีการระดมโจมตีครั้งใหญ่ตั้งแต่เช้ามืดเลยทีเดียว แล้วอาวุธที่รัสเซียใช้เนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะครับ มีทั้งขีปนาวุธอิสกานเดอร์ ขีปนาวุธ Long Caliber ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงอย่างคินชาว ไปจนถึงโดรนกามิกาเซ่ชาเฮดเรียกได้ว่าเป็นการสร้างแรงกดดันมหาศาลกับระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนเลยครับ และท่ามกลางความโกลาหลทั้งหมดนี้แหละครับ เรื่องที่ไม่น่าจะเกิดมันก็เกิดขึ้นจนได้ พื้นที่ที่เคยคิดว่าปลอดภัย กลับไม่ปลอดภัยอีกต่อไป นี่แหละครับ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เศษซากจากขีปนาวุธรัสเซียที่ระบบป้องกันของยูเครนยิงสกัดเอาไว้ได้ดันตกลงมาใส่บริเวณสถานทูตอาเซอร์ไบจานในกรุงเคียฟพอดี และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องใหญ่มากในทางกฎหมายนะครับ เพราะตามอนุสัญญากรุงเวียนนาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย สถานทูตถือเป็นสถานที่ที่ละเมิดไม่ได้ พูดง่ายๆก็คือเป็นพื้นที่คุ้มครองพิเศษที่ห้ามใครบุกรุก หรือสร้างความเสียหายเด็ดขาด ดังนั้นถึงจะเป็นแค่เศษซาก แต่มันก็กระทบกับหลักการสำคัญนี้เต็มๆ ความเสียหายที่เกิดขึ้นก็ไม่ใช่เล็ก ๆ เลยนะครับ กำแพงด้านนอกพังไปบางส่วน ตัวอาคารหลักกับอาคารกงสุลก็โดนผลกระทบไปด้วย แถมรถยนต์ของสถานทูตก็เสียหาย โชคดีมากๆที่ไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนได้รับบาดเจ็บ แต่ความเสียหายในเชิงสัญลักษณ์นี่สิครับ มันหนักหน่วงจริง ๆ พอเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับสถานทูตแน่นอนว่าปฏิกิริยาทางการทูตก็ตามมาทันทีอย่างร้อนแรงเลยครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละฝ่ายมีท่าทีกับเรื่องนี้ยังไงบ้าง ตารางนี้สรุปภาพได้ชัดเจนมากครับ เริ่มจากอาเซอร์ไบจานที่แสดงการประท้วงอย่างรุนแรงทันที แล้วก็เรียกทูตรัสเซียเข้าพบเพื่อยื่นสิ่งที่เรียกว่า Note Verbale หรือก็คือบันทึกประท้วงอย่างเป็นทางการนั่นแหละครับ ส่วนยูเครนก็ขอบคุณอาเซอร์ไบจานที่ยังอยู่เคียงข้าง พร้อมกับให้คำมั่นว่าจะดูแลความปลอดภัยให้มากขึ้น ในขณะที่รัสเซียกลับเลือกที่จะเงียบ และปล่อยให้สื่อในเครือรัฐบาลออกมาโทษว่าเป็นความผิดของระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนเอง เรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่ที่เคียฟนะครับ แต่แรงกระเพื่อมของมันเนี่ยได้สร้างรอยร้าวไปไกลถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศบนเวทีโลกเลยทีเดียว
เราลองมาเจาะลึกการตอบโต้ของอาเซอร์ไบจานกันอีกนิดนะครับ จะเห็นว่าเขาทำเป็นขั้นเป็นตอนเลย ตั้งแต่การแสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ ไปจนถึงการเรียกทูตรัสเซียมาเพื่อขอคำอธิบาย และปิดท้ายด้วยการยื่นประท้วงอย่างเป็นทางการ ทุกขั้นตอนคือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่าเรื่องนี้ร้ายแรง และมันก็ยิ่งเพิ่มความตึงเครียดให้กับความสัมพันธ์กับรัสเซียที่ก็เปราะบางอยู่แล้ว
และผลที่ตามมาก็คือ ความกังวลมันก็แพร่กระจายไปเหมือนไฟลามทุ่งในแวดวงการทูตที่เคียฟเลยครับ สถานทูตอื่นๆ ก็ต้องรีบยกระดับมาตรการรักษาความปลอดภัยกันยกใหญ่ บางแห่งถึงกับพิจารณาให้เจ้าหน้าที่ที่ไม่จำเป็นทำงานจากที่บ้าน มันเกิดคำถามขึ้นมาทันทีว่า แล้วแบบนี้เจ้าหน้าที่การทูตจะปลอดภัยได้ยังไง เหตุการณ์นี้กลายเป็นบรรทัดฐานใหม่ที่แสดงให้เห็นว่าเขตปลอดภัยที่เคยเชื่อมั่นกัน มันเปราะบางกว่าที่คิดเยอะเลยครับ
และบทเรียนที่เราได้จากเศษซากขีปนาวุธในครั้งนี้คืออะไร มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของสงครามและการทูตในโลกยุคใหม่กันแน่ ที่สำคัญคือต้องเข้าใจก่อนว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อาเซอร์ไบจานต้องเจอกับเรื่องแบบนี้นะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยจะเห็นเป็น pattern เลย ปี สองพันยี่สิบสอง สถานกงสุลกิตติมศักดิ์ที่คาคิฟก็เคยเสียหาย พอมาปี สองพันยี่สิบสี่ ขีปนาวุธคินจานก็มาตกใกล้ๆกำแพงสถานทูตที่เคียฟ จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบห้า ที่โดนเศษซากเข้าจังๆ นี่คือความเสี่ยงที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างเห็นได้ชัด
ทั้งหมดนี้มันก็เลยพาเรามาสู่ประเด็นสำคัญครับ นั่นคือความแตกต่างสุดขั้วระหว่างทฤษฎีกับโลกแห่งความเป็นจริง ในทางทฤษฎีหรือตามกฎหมายระหว่างประเทศเนี่ย สถานทูตได้รับคุ้มครองแบบเด็ดขาด ห้ามแตะต้อง แต่ในความเป็นจริงของสงครามในเมืองยุคใหม่ ที่เต็มไปด้วยอาวุธล้ำสมัย มันกลายเป็นว่าสถานทูตนี่แหละครับ ที่เปราะบางอย่างยิ่งต่อความเสียหายข้างเคียงที่มันควบคุมไม่ได้เลย
และนี่ก็คือคำถามใหญ่ที่เหตุการณ์ครั้งนี้ทิ้งไว้ให้เราทุกคนต้องกลับไปคิดกันต่อครับว่า ในยุคที่มีทั้งขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง มีทั้งฝูงโดรนโจมตีแบบนี้ แนวคิดเรื่องเอกสิทธิ์คุ้มครองทางการทูตที่เคยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะยังสามารถอยู่รอดได้จริง ๆ หรือเปล่า ท่ามกลางความเป็นจริงอันโหดร้ายของสงครามสมัยใหม่